เดิมทุกจุด VIOS กับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา กับคันนี้เลย Toyota VIOS หนึ่ง จุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา แถมชุดแต่งครบๆ สวยๆ แบบนี้ไปเลยค่ะ เป็นเก๋งซีดานที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในกว้าง โทนสีดำ เกียร์ออโต้ เบาะผ้าสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ พนักงานเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ออกได้ ใช้เพียงสลิปเงินเดือนและบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นค่ะ สนใจจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการ สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ